สวัสดีค่ะ ครัวง่ายๆ by แบมวันนี้จะนำเสนอเมนูที่ใครก็ทำได้ เป็นเมนูง่ายๆที่ทำได้ที่บ้านนะคะ นั่นก็คือเมนูสามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ วัตถุดิบจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีหมูสามชั้น พริกนำมาโขลกหรือว่าปั่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก กระเทียมสับ เกลือ ต้นหอมและรากผักชี อันนี้นำมาโขลกหรือว่าปั่นก็ได้เหมือนกันค่ะ ซีอิ๊วขาวและน้ำตาลค่ะ วิธีทำจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็จะตั้งกระทะค่ะ กระทะที่เราใช้จะเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ พอกระทะร้อนแล้วก็จะใส่สามชั้นลงไปเลย เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็จะ เหมือนเจียวหมูค่ะ ให้น้ำมันออกมาแล้วก็ให้หมูกรอบนะคะ แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆจนน้ำมันของหมูออกมา แล้วก็หมูเริ่มกรอบค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ หมูของเรานะคะ หลังจากที่เจียวมาได้ครึ่งทางแล้วก็จะเริ่มออกสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเจียวไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันออกมาเยอะๆเลยค่ะ น้ำมันของหมูของเราก็เริ่มออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ สีก็เริ่มได้แล้วค่ะ หมูก็เริ่มสุกแล้ว ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะสำหรับถ้าใครที่อยากให้มันกรอบอีกนิดก็ เจียวไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะพอแล้วนะคะ แล้วก็จะยกหมูมาพักไว้ค่ะ หลังจากที่เรานำหมูขึ้นพักไว้แล้วนะคะ เราจะนำน้ำมันที่ออกมาจากหมูเมื่อกี้ ไว้ใช้สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะตั้งกระทะให้ร้อนเหมือนเดิมนะคะ พอกระทะร้อนแล้วก็จะใส่กระเทียมลงไป ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะ ผัดกระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดแล้วก็จะใส่ต้นหอมและรากผักชีลงไปค่ะ ผัดอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วจะตามด้วย พริกค่ะ พริกนี้ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปเลย ใส่เยอะๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือว่า2ช้อนโต๊ะเป็นอันพอค่ะ ผัดจนทุกอย่างหอมและเข้ากันดีเลยนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างเริ่มสุกดีนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เรานำไปพักไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เมนูนี้เราจะใช้ไฟอ่อนผัดแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้น จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ผัดต่อไปจนทุกอย่างสุกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตักใส่ ชามได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูคั่วพริกเกลือของเรา ใครที่สนใจสามารถไปลองทำได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเมนูต่อๆไปของเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากให้มีเมนูใหม่ๆขึ้นมาก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ